ชุมชนชิบะฝันสลายหลังจากรอคอยการเปิดตัวของ Shibarium มานานหลายปี ล่าสุด Shibarium ได้หยุดการผลิตบล็อกอีกครั้ง เหล่าวาฬน้อยใหญ่เริ่มแห่พากันเทขายเหรียญโทเค็นชิบะอินุและกระดูก BONE เกิดอะไรขึ้นบนโลกคริปโตวันนี้ผมไฮยีน่าจะมา spoil ให้ทุกคนได้ฟัง กราบสวัสดีเพื่อนๆเหล่านักลงทุนและวัยรุ่นคริปโตทุกท่านนะครับสบายดีพี่น้องที่กำลังรับชมรายการของเราอยู่ทางฝั่งของสปป.ลาวหลังจากที่เครือข่าย Shibarium layer 2ของชิบะอินุได้หยุดการสร้างบล็อกอีกครั้งหลังจากพบปัญหาและนักพัฒนาชิบะอินุกำลังมองหาวิธีการกู้คืนสินทรัพย์คริปโตที่ติดอยู่กับสะพานและปัญหาอื่นๆเกี่ยวกับบล็อกเชนหลังจากที่ Shibarium พบปัญหาวาฬและผู้ค้าต่างทิ้งโทเค็นโบชิบะและ LEASH อย่างต่อเนื่องตามที่นักสำรวจบล็อกเชน Shibarium กล่าวว่าเครือข่าย layer 2ที่ใช้ Ethereum Shibarium ออนไลน์ไปก่อนหน้านี้แล้วได้หยุดสร้างบล็อกการผลิตกลับมาทำงานอีกครั้งในเมื่อไม่กี่ชั่วโมงก่อนหน้านี้แต่อย่างไรก็ตามมันหยุดการสร้างบล็อกอีกครั้งหลังจากวิ่งได้ไม่นานการทำธุรกรรมครั้งล่าสุดบน Shibarium เกิดขึ้นเมื่อหลายชั่วโมงก่อนอยู่ที่ราวๆเวลาประมาณ 5.42 น. UTC ของวันที่ 17 สิงหาคมโดย Mainnet ของ Shibarium ประสบกับปัญหาเช่นเดียวกันโดย Shibarium Mainnet หลังจากการเปิดตัวให้ชุมชนคริปโตตั้งคำถามถึงความปลอดภัยและความปลอดภัยในความสามารถปรับขนาดของบล็อกเชนโดยทางบริษัทรักษาความปลอดภัยด้านบล็อกเชนแนะนำให้ผู้ใช้หยุดใช้งาน Shibarium ชั่วคราวเนื่องจาก ETH มูลค่ากว่า 1.7 ล้านดอลลาร์ได้ติดอยู่ในสะพานโซ่บล็อกเชนในขณะที่ทีมชิบะอินุยังคงยุ่งอยู่กับการแก้ปัญหาข้อความต่างๆก็ได้แพร่กระจายไปทั่วว่า ETH ติดอยู่อาจไม่สามารถกู้คืนได้และชิบะ Mainnet RPC ไม่ทำงานโดยทาง CoinGlass Media ได้รายงานก่อนหน้านี้ว่าเหล่าวาฬและผู้ค้าเตรียมตัวที่จะขายโทเค็นในระบบนิเวศของชิบะอินุข้อมูลออนไลน์ยังยืนยันถึงการเพิ่มขึ้นของกิจกรรมของวาฬสำหรับโทเค็นชิบะโบและ LEASH ทำให้ราคาลดลงอย่างกระทันหันหลังจากปล่อยข่าวว่า Shibarium Mainnet นั้นไม่สามารถใช้งานได้โดยทาง Lookonchain ได้รายงานว่าวาฬตัวหนึ่งได้ขายการถือครองโทเค็นโบและชิบะทั้งหมดและได้ทำการซื้อเหรียญเปเป้ 1.07 ล้านล้านมูลค่านับล้านล้านเลยทีเดียวโดยวาฬตัวนี้ได้ทำการฝากโทเค็นชิบะทั้งหมด 143 พันล้านโทเค็นให้กับ Binance หลังจากที่ทาง Shibarium ได้หยุดการผลิตบล็อกโดย Spot On Chain ได้เปิดเผยว่าวาฬตัวหนึ่งได้ปิดดีลโบก่อนการเปิดตัว Shibarium และได้ทำกำไรสูงถึง 866,000 ดอลลาร์ปัจจุบันวาฬไม่มีโทเค็นโบอยู่แล้วในพอร์ตณขณะนี้และในปัจจุบันตอนนี้ราคาของเหรียญโทเค็นชิบะอินุมีการซื้อขายแลกเปลี่ยนกันอยู่ที่ 858 มีศูนย์นำหน้าอยู่ 5 ตัวต่อค่าเงิน US ดอลลาร์ในช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาราคาได้ติดลบลงไปแล้ว 6.84% ตอนนี้สัญญาณทางเทคนิคตัวชี้วัด CDC Action Zone ของเราเริ่มที่จะบีบหัวเข้ามาแล้ว ในฝั่งของตัว MCDX เองตอนนี้สัญญาณของนักเก็งกำไรอยู่ดีๆ ก็ได้หดหายออกไปในเหรียญของ Shiba Inu ในฝั่งของตัว Snapper เองในระยะสั้นตอนนี้ได้กลับเข้าสู่เทรนขาลงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยรวมแล้วทางเทคนิคตอนนี้ยังคงมีแรงขายค่อนข้างที่จะรุนแรง ในฝั่งของตัวเหรียญโบ ซึ่งเป็นกระดูกของโทเค็น Shiba Inu ล่าสุดตอนนี้มีการซื้อขายแลกเปลี่ยนกันอยู่ที่ 1.2601 ในช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาราคาได้ติดลบลงไป 7.39%ตอนนี้สัญญาณทางเทคนิคตัวชี้วัด CDC Action Zone ของเราดูเหมือนกับว่าจะเริ่มกลับเข้าสู่โซนสีแดงอีกครั้ง ในฝั่งของตัว Snapper เองตอนนี้ในระยะสั้นเหรียญได้กลับลงสู่เทรนขาลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วในฝั่งของตัว MCDX เองตอนนี้สัญญาณของนักเก็งกำไรอยู่ดีๆ ก็ได้หดหายออกไปในฝั่งของตัวโบเองตอนนี้ทางเทคนิคยังคงมีแรงขายค่อนข้างที่จะรุนแรงเลยทีเดียว ในฝั่งของตัว LEASH เองล่าสุดตอนนี้ LEASH มีการซื้อขายแลกเปลี่ยนกันอยู่ที่ 464.4 US ดอลลาร์ในช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมานั้น LEASH ได้ติดลบร่วงลงไป 6.22%ตอนนี้สัญญาณทางเทคนิคตัวชี้วัด CDC Action Zone ของเรา แม้ว่าจะยังอยู่ในโซนสีเขียว แต่ในฝั่งของตัว Snapper เองตอนนี้ได้กลับเข้าสู่เทรนขาลงแล้วในระยะสั้นในฝั่งของตัว MCDX ดูเหมือนกับว่ายังคงมีแรงเก็งกำไร ดูดีกว่าเหรียญ Shiba Inu และเหรียญโบก่อนหน้านี้ โดยรวมแล้วทางเทคนิคตอนนี้เหรียญ LEASH เองก็ยังคงมีแรงขายค่อนข้างที่จะรุนแรงเช่นกัน และสำหรับเพื่อนๆคนไหนหรือกูรูท่านใดที่มีความรู้หรือความคิดเห็นเพิ่มเติม ก็อย่าลืมช่วยกันคอมเมนต์ไว้ที่ข้างใต้คลิปวิดีโอนี้และสำหรับวันนี้ผมและทีมงานก็คงต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อน สวัสดีครับ